สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำอะไร
ใส่เสื้อเอง
ฮะ
ถอดเสื้อเอง
ถอดเสื้อผ้าเองอ่ะไหนไหนไหนอ่ะเริ่มยังเป็นการถอดเสื้อผ้าเสื้อแขนยาวครับที่เขาจะทำเองครั้งแรก ถอดเสื้อไม่ต้องถอดกางเกงถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อก่อนเขาจะเห็นจูเร็วลุกขึ้น ไม่เอาปิดเริ่มนะครับถอดเสื้อเอง
นี่ครับ ไม่ออกไม่ออกไม่ออกทำไง ทำไง เรื่องไม่ไงเลย
ถอดให้ออกอ้าวทำไง
ก็กัดใจอ่ะ
Come on.
ไอ้ มองไม่เห็น
ทำยังไงครับทำยังไงให้มันออกครับทำยังไง
น้ำมันไม่ขาดแล้วมันใส่ไว้อย่างนี้แหละ
ถอดให้ออก
ก็ไม่ออกอ่ะ
นั่นละยกขึ้นไปยกขึ้นไปยกขึ้นไปเอายกขึ้นไปขึ้นไปยกขึ้นยกขึ้น ไอ้ เอา เอาแขนออกให้ได้
เอาแขนออกไม่ได้ ถ้าออก เอาแขนออก
แขนออก ดึงลง
ดึงไม่ออก
ดึงลง
ดึงไม่ออก
นั่นออกแล้ว เย้
เย้
เอาเสื้อมาโชว์หน่อย
สำเร็จแล้วครับ ครับบ๊ายบาย